เล่น ROV ใช่หรือไม่ ใจกูเบื่อ มีเกมที่จะมาแนะนำ เกมนี้เป็นเกมแนวแอนิเมชัน แล้วก็ School Life ถูกละ School Life แล้วก็แนวคล้ายๆกับ ROV แต่มันต้องทำตามเนื้อเรื่องนะครับทุกคน เกมนี้ นี่ไงล่ะ นี่เบอร์เหรอ เกมนี้นี่แหละ เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีการโหลดนะ ก่อนอื่นเข้าไปใน Google นั้นทุย Google พ่อมึงอะเข้าไป Play Store นะครับทุกคน คลิกไปที่ Play Store แล้ว แล้วก็พิมพ์ว่านี่นะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ลุ่มสุดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ Ultimate Ninja นะฮะ ไม่ใช่ Storm สีนะฮะ พิมพ์ไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู พิมพ์เสร็จหรือยังครับ
ยังไม่เสร็จพี่
โอเคครับ พี่จะรอสักประมาณ1 นาทีนะครับ2 นาที โอเค 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 โอเค พิมพ์ คงจะพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดไปทางนี้นะครับทางลงนะฮะ แล้วก็คลิกไป แล้วก็กดโหลดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้คะแนนเขาด้วยนะครับ ถ้าสมมุติบอกว่าเกมสนุกดีนะครับ เกม เกมสนุกดีนะฮะ เกมนะฮะ ผมพิมพ์ว่าเกมละกัน เพราะผมขี้เกียจพิมพ์แล้ว โอเคนะครับ คะแนนการรีวิวของเกมนี้ผมจะไม่ช่วยนะฮะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เกมนะฮะ ผู้รีวิวแม่งมีอยู่นะฮะ ก็ต่อไปนะครับ แค่กดคลิกนะครับ ผมจะบอกวิธีการลงแบบง่ายๆนะครับ
วิธีการลงแบบไงเหรอ
ก็มันจะมี2วิธีนะครับ ใช้ ID หรือใช้ Facebook นะครับ ผมลงด้วยการใช้ Facebook นะครับ
อ๋อ Facebook เหรอ หมูลงง่ายดิ
ใช่นะครับ แล้วก็ลง Facebook เสร็จ เขาจะมีวิธีการสอนเล่นนะฮะ เราจะได้เห็นนารูโตะสู้กับซาสึเกะนะครับ เขาจะให้เราเป็นคนควบคุมเองนะครับ
อ๋อ จริงเหรอ
ไม่เชื่อหรอกครับ มาดูวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ นี่คือ เราก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
นี่แหละครับ ตอนแรกเราจะสู้กับนารุ ซาสึเกะนะครับ นี่ครับ แล้วอย่างที่สองเราก็จะสู้กับ แล้วเราก็จะได้นารูโตะเลเวล1นะครับ แล้วให้เราไปด้านนู้นนะครับ
ไปหาท่านโคคางิเหรอ
ไปหานารูโตะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ ไปหาซากุระจังนะฮะ
ครับครับครับ เข้าใจแล้วครับ
ก็วิธีการเล่นแบบพื้นฐานก็มีประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเยอะๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เขียนประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเล่น พิมพ์ว่าเกมนารูโตะก็ได้นะครับ เขาก็จะโผล่มานะครับ นี่ครับ แล้วก็กดไปที่อัน3นะครับ ขอแนะนำนะ สนุกกว่า ROV อีก ROV นี่ทิ้งไปเลย กูเลิกเล่นไปเลย